อันนี้คือรับแอดใช่ไหม โอเค โอเค
Wow.
มามามานามานี่ตังฉันก็แต่ค่ะ แม่นี่ไง เข้ามาเดี๋ยวเชิญมาเชิญมาแล้วใช่ไหม เห็นมาแล้วนะเฮ้ยเห็นมาแล้วโอ้ยเป็นไร ป้าป้าป้าอย่าไปเล่นสัก หนึ่งเกมก็แล้วกันนะจ๊ะ เอาเป็น survive เนาะโอเค ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงที่เพื่อนผมพูดนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนนะครับ แต่ว่ามันอัดไม่ได้อะเสียงมันอัดแบบว่ามันไม่ได้อัดแบบว่าเครื่องตัวอัดมันไม่ได้อัดแบบยินเสียงอะนะครับทุกคนแต่เราโทรจิตหากันได้นะครับทุกคน ก็ไม่ต้องผิดสังเกตอะไรนะ เพราะว่าเราตอนแรกอะเราเล่นด้วยกันแล้วก็เปิดไมค์ วิดีโอคอลไปนั่นแหละ แต่ทีนี้ มันไม่อัดเสียงเพื่อนเราแล้วก็ไม่อัดเสียงเราเลยเดี๋ยวเราว่าจะไปปรับใหม่ละ โอเคขอเล่นเป็นจิตรกรก็แล้วกันนะครับ ถึงว่าจะไม่ได้ยินเสียงแต่ก็จะ เดี๋ยวจะแก้ใหม่นะครับ โอเคเอา perk นี้ไปก็แล้วกันดิ้นไว ดิ้นไว3ไปเลยแล้วกันเอาไปอย่างนี้แหละ อุ๊ย มานิตาเอ้า <laughs> มานิตาบอกว่าเพื่อนเราบอกว่าชื่อปุ๊กนะครับ เพื่อนเราชื่อปุ๊ก บอกปุ๊กบอกว่าจะเอาสาวน้อยไปเพราะว่าจะไปสิงร่างคนอื่น เธอจะเป็นเด็กผีไม่ดี เธอจะเป็นเด็กผีร่างสองเหรอ โห เธอจะเอาไปแล้วคุณมานิตานะครับ ได้ทำการสิงร่างของ ใครก็ไม่รู้ <laughs> อะไรครับเนี่ยอาจจะเสียงเออเออนิดนึงนะครับ เพราะว่า ในเกมไม่ค่อยได้พูดก็แบบตั้งใจเล่นนะ กระจกคุณจะแตกได้ยังเออแตกแล้ว มาโอ้ยโรงพยาบาลผ่าฤทัยอีกแล้ว เจอแบบนี้มาแบบว่าสองตาติดแล้วอะเออ ใช่แล้วเจอแบบนี้มาสองตาติด วิเกิดอยู่ข้างๆคุณหมอเลย คุณหมอเอมิลี่ไดอ่ะ งั้นคุณปั่นเครื่องนี้ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปั่นข้างหน้า บอกเพื่อนตั้งใจถอดรหัส เราต้องโฟกัสที่การปั่นนะครับ โฟกัสที่การปั่นอ้าวนี่ไง โอ้ย ตามหาตั้งนาน เราเป็นคนตาถั่วแล้วเนี่ย โอเค เข้าบ้านเล็กไปแล้วก็ไปปั่น เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนว่าอยู่แถวแถวบ้านเล็กนะจ๊ะเพื่อน ฆาตกร อุ้ยฆาตกรเป็นเกรซ ฆาตกรเป็นเกรซเนี่ยทุกคนเห็นน้ำปะ เออ เห็นน้ำไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำตรงนักโทษเนี่ย นั่นแหละเขาเรียกว่าเกรซนะครับ ถ้าไม่ใช่อะถ้าไม่ใช่ตบหัวเลยอะถ้าไม่ใช่เอาปัดแตกไปแล้วหนึ่ง <laughs> ถ้าไม่ใช่ตบหัวเลยครับ นั่นน่ะเห็นไหมเกรซ เออ คนมันเคยเล่นน่ะเนาะก็จำได้เอาแลกแลกแลกโอ้ มันอาจจะกระตุกนิดนึงนะ เพราะว่าแบบว่าอัตราแบบว่า เยอะมากอัตรา frame rate เอามาเอากูทำไมเอากูทำไมเออโดนอีก โดนอีกอยู่ดีๆก็มาเอาฉันนะเธอ ฉันไม่เกี่ยวอะไร มาช่วยฉันทำไมเรา
เออเดี๋ยวเมื่อกี้กูบอกช่วยตัวเองนี่หว่า
ไม่ต้องมาตีเราด้วยเนี่ย เพื่อนเพื่อนจูเข้าบ้านเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปช่วยดีกว่า เดี๋ยวเราตามไป อ้าว เอาไหนวะจิตรกรเอ้ยไม่ใช่อ้าวจิตรกรก็เรา ไหนวะลูก้าเอ้าลูก้าเอ้าแล้วคุณหมอแล้วลูก้าไปไหน หรือว่าลูก้าอ๋อลูก้าปั่นในบ้านเล็กกูก็ว่าอยู่ แล้ว hunter มันมองไม่เห็นเหรอ hunter ตาถั่วเหรอครับ วีน้ำคุณหมอคือ63แล้วอะจะตายหรือไม่โปรดติดตามชม The Movie คุณหมอไดอารี่ต่อไป โห มาเป็นเพลงมาเป็นท่อนแบบฮุกเลย อุ้ยปั่นเสร็จแล้วเครื่องนึงปั่นเสร็จแล้วไป2เครื่องแหละ อันนี้เครื่องอีกเครื่องนึงก็รวมเป็น2เหลืออีก3เครื่องไปช่วยเพื่อนเลยไปช่วยเพื่อนเลยจ้าไปช่วยเพื่อนเลย จริงๆจะบอกให้เพื่อนไปช่วยแต่ว่าไม่ต้องไปช่วยหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราไปช่วยเองบอกว่าให้ปั่นให้ปั่นไปเลยปั่นไปเลยตั้งใจถอดรหัสไปเลยเดี๋ยวเราจะไปเป็นคนไปช่วยเองนะครับทุกคนเพราะเราเป็นคนมีน้ำใจ ตอนนี้เราทรจิตบอกเพื่อนแล้วว่าปั่นไปเลยปั่นไปเลยอย่าขึ้นมาฉันจะไปช่วยเอง โอเคทุกคนรับหน้าที่รับทราบปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนกัน เอาแล้ว hunter ไม่เฝ้าเหรอ hunter ไปไหนเนี่ย hunter วิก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  hunter หายครับ hunter ในแบบนี้ไม่มีเหรอเอาแสดงว่าเกตเพิ่งเดินไปนี่หว่า งั้นเดี๋ยวเราไปปั่นแถวๆนี้ก็แล้วกันนะโอ้เสียงหัวใจเอานั่นไงเกสมาแล้วเอาสวัสดีจ้ะเกรซมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยมาสิโอ้ยโดด
ฉันก็มาล่าคนนิสัยไม่ดือยังไงล่ะคะ
หนึ่ง หัวจะโดนไหมเนี่ย กลัวโดนอองน้ำตายไม่ชอบเกรซเลยอ่ะเอาตั้งรูปให้ดู1 step ตั้งรูปให้ดู1 EA เดี๋ยวเข้ามาจุกแถวนี้ก่อน เอาไม้พังเอาไม้หาย ว่าแล้ว ยัง หมอนี่น่ามันจะน่า มันน่าจะมาเล่นเนาะมันน่าจะมาเล่นแบบว่า แถวไม้แผ่นแถวเนี้ยโอ้ไม่โดนน้ำหรอกใครจะเข้าไปโดนน้ำโง่ๆล่ะครับ โอ้ยโดนตีได้นะโอ้ย ดีนะเมื่อกี้ยังไม่ข้ามหน้าต่าง
โอ้ยนี่ก็ตามกูดีจังเลย
ช็อกสุดขีดสลบไปเสียแล้วเกตอย่าเข้ามานะฉันบอกว่าอย่าเข้ามายังไงแล้วโอ้โหน้ำ22ตอนนี้89แล้วแตกน้ำอุ้ยออกน้ำไม่ทันนะ จับคนไป1 EA แล้วฉันว่านะ ฉันต้องจับไปนั่งเก้าอี้ซะแล้วเด็กดื้อนั่งตรงนี้นะจ๊ะเด็กดี เมื่อกี้ยังบอกฉันว่าเด็กดื้ออยู่เลยตอนนี้มาบอกว่าเด็กดีเอ้าแล้วใครสั่งใครสอนให้จุดอย่างเงี้ยมันจุดไม่ได้ถ้าจุดอย่างงี้มึงไปจุดกับใครมาโอ้ยโอ้โหโอ้โหดีนะมันเอ้ามันตีเพื่อนอ๋อมันไม่ได้เอาตาแดงมาอุ้ยบล็อกหน่อยเพื่อนบล็อกหน่อยเดี๋ยวหาที่ตั้งรูปก่อนตั้งรูปตรงนี้เอาใครดีดโอเคสาวน้อยดีดไปสาวน้อยดีดไปแล้วก็มาแล้วก็มาแล้วก็มันปาเหาะมาแล้วมาเร็วๆมาเร็วๆเข้าไม้เข้าไม้ก่อนเข้าไม้ก่อนครับเข้าไม้ก่อนครับโอ้ยใครทักมาเนี่ยเวนอ้าย โอ้โอ้โอ้มันซิ่งมาแล้วเกตมันซิ่งมาแล้วเกตมันสายซิ่งวิ่งหนีหมาแล้วครับตอนนี้เกตสายซิ่งวิ่งหนีหมาโดนน้ำโดนน้ำโดนน้ำแน่นอนเลยอะเกตมันอ่องน้ำโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตายจะตายจะตายออกน้ำก่อนออกน้ำโอ้โห น้ำ92ดีนะออกมาจาก ตรงนั้นก่อนนะไม่งั้นตายแน่โดนอ่องน้ำแน่นอน เดี๋ยวขอพับไม้ก่อนรอบนี้ไม่โดนแล้วรอบนี้โดนแน่นอน ช่วยด้วย ทำไมต้นเกมมึงไม่เอากูเลยอะมึงมาเอาอะไรกูหลังเกมเนี่ยเพื่อนรอ standby ที่เดิมนะจ๊ะมาช่วยฉันด้วยโอ้ย
นั่งตรงนี้เลยนะคะเด็กดื้อเดี๋ยวมาก่อนนะคะเดี๋ยว น้องเกรซขอไปล่าก่อน
เพื่อนมาช่วยหน่อยตอนนี้เพื่อนยกขโยงกันมาช่วยแล้วโอ้ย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 เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาเร็วๆ เพื่อนมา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 เอาเพื่อนมาตอนนี้ยกขโยงกันเป็นตีสามกลุ่มแล้วนะครับตอนนี้ให้มันตีเก้าอี้สวยตีเก้าอี้ไปมาช่วยดึงดึงโอเคสวยสวยโดนน้ำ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 24ไม่เป็นไรถือว่าอันนี้ได้ถือว่าอันนี้ได้แต่ตอนเนี้ยจะตายหน่อยโอเคสาวน้อยมาช่วยบล็อกแล้วนะครับทุกคนโอเคสาวน้อยบล็อกหน่อยสาวน้อยช่วยบล็อกหน่อยไม่งั้นกูตายแน่รอบนี้กูตายแน่แน่ตายแน่แน่เอ้ย ช่วยด้วย สาวน้อยหนีไปไม่ต้องมาช่วยเราเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวมันไปเอาสาวน้อยแล้วต้องรีบแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องรีบแล้วอ้าวเปลี่ยนจากเป้าหมายเราไปเอาเป้าหมายของสาวน้อยแล้วตอนนี้สาวน้อยกรีดลั่นไม้แล้วนะครับตอนนี้ อุ้ย เดี๋ยวฮิวก่อนเดี๋ยวฮิวตัวเองก่อนหมอมาล่อหน่อยหมอมาล่อหน่อยจ้า หมอมาล่อหมอมาล่อมันเดี๋ยวจะลุกได้แล้วเนี่ยจะลุกได้แล้วจะลุกได้แล้วโอ้โห โดนตีไปหนึ่งทีหมอโดนตีไปหนึ่งทีแล้วหมอก็ไปช่วยคนแล้วนะครับตอนนี้ไป เดี๋ยวเราก็ไปเลยละกันวิ่งหนีเลยละกันวิ่งหนีเข้าโรงพยาบาลเลยละกันมันจะเห็นเราหรือเปล่าวะเอ้ยมันตามมา เอา อุ้ยมันตามมามันตามมาเอาหายแล้ว หายแล้วเราสามารถกลับไปเปิดประตูเดี๋ยวขอกลับไปเปิดประตูก่อน เงียบๆนะทุกคนเดี๋ยวมันจะได้ยินเรา ต้องเงียบๆเงียบๆอุ้ยโดดโดดย่องย่อง มันมี skill การย่องเบาไหมเนี่ย โอ้ยเพื่อนลุกแล้วเพื่อนลุกแล้วหมอลุกแล้วหมออย่าเพิ่งมาทางนี้นะหมอ อย่าเพิ่งมาทางนี้หมอไปตรงอื่นกำลังเปิดประตูให้เพื่อนอยู่ โอ้ยโอ้โหโอ้โหตายนั่นไงเห็นไหมบอกแล้วโดนตีนะสลบไปหนึ่ง step เลยคิดมันไม่เห็นแล้วใช่ไหมโอ้โหมันเห็นแล้วมันก็ปาหอกมาติดเกือบโดนหอกแทงหลัง มันมาแล้วเกรสมาแล้วจ้าเกรสมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเกรสมาแล้ว เกรสมาแล้วจ้าอ้าว เดี๋ยว
ไม่ตามแล้วเหรอ หัวใจหยุดเต้น สาวน้อยบอกให้รีบไปช่วยหน่อย มันไม่เฝ้า มันไม่เฝ้า แต่ตอนนี้มันตามอุ้ยมันหายไปแล้ว เราสามารถเข้าไปช่วยได้ไหมวะ ไปช่วยได้ไหมวะ อุ้ยไม่ทันแน่เลย มันไม่ทันแล้ว บ๊ายบายสาวน้อย ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ชาติหน้าเด้อ ต้องรีบออกประตูก่อนนะ โอ้ยรีบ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 เลยรีบเลยตอนนี้นะจุดๆนี้เอาแลกแลกแลกค้างกระตุกเออแม่งเอ้ยดีนะ hunter แม่งไม่อยู่ไม่งั้นตีเราตายแน่เลย รีบไปซะโอเค รีบออกแล้วเย้เสมอ โอ้ยดีนะ
โอเคทุกคนไปแล้ว บ๊ายบายนะ วิเสมอ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย